ตั้งใจครับ โอ้ยบุญเอ้ย บุญพาสุวรรณ แม่หนุ่มนวลเพ่ง เดียวเคยสร้างไว้ คอยเป็นหนทางให้เรานั้นได้เที่ยว ไทย ขึ้นสวรรค์สันฟ้า เด้อ พ่อแม่ ขึ้นสวรรค์สันฟ้า เบกอาปุน ให้อยู่เย็นเด้อน้อง โอ้ยนะ โอ้ย บัดนาม เอาเด้อพอสุวรรณแม่นิ่มนวลบัดนี้ขอให้รับลูก ลูกเต่าได้เฮ็ดบุญแจกเขาให้แล้วผมก็สิเล่าเรื่องเฮ็ดบุญแจกเขานะครับ มาวันนี้ อันมาบุญแจกเขาประวัติเก่ามีมา ครั้งพญาพิมพิสารอดีตหลังแต่ปางพุน ไปทำบุญแจกเขาเอาพลาสู้ใส่ให้แก่ญาติพี่น้อง ให้แก่ญาติพี่น้อง ของท่านดอกผู้ตาย ตายไปเป็นเปรตหายไข่หามนวลหา ตั้งพญาพิมพิสารเลยกราบทูลพระองค์เจ้า พุทธองค์เลยเอาแสดงธรรมเทศโปรด โทษนี่เกิดจากญาติพี่น้อง ของท่านดอกผู้ตาย บ่ได้เหตุบุญไว้แต่ข้าวเมื่อเป็นคน ตายเป็นเปรตมาเวียนบุญมาเวียนวน ก็ส่วนบุญดำทาน พระเจ้าพิมพิสาร เลยอุทิศบุญให้ กวดน้ำไปบอกเล่า เปรตเลยเศร้าโอ้ไง ย้ำได้รับส่วนบุญ บุญแจกเขาได้มีมาตั้งแต่พุนพระเจ้าใหญ่พิมพิสาร กลายเป็นงานประเพณีประเพณีตลอดจนทุกวันนี้ แจกเขาผีเขาก็เอิ้นเตือนคนมาโคมพวม เพื่อสำรวม ลูกหลาน ความกตัญญูที่มีต่อบรรพบุรุษผู้ที่ลาลับแล้วบ่ควรโกงแบ่งกล่าวมา ส่วนมือนี้นั่นนะ ลูกหลานได้ เฮ็ดบุญแจกเขาขาผู้ญาตายาย เสือว่า ปันผู้ตายสิได้มารอรับส่วนบุญกุศลนี้ มีทั้งบุญมีดนตรีเสียพร้อมสลอมงานยิ่งใหญ่ เพื่ออุทิศส่งให้ทางเจ้าผู้จากไป ส่วนลูกหลานผู้ที่อยู่ก็จะได้ให้ได้หายโศกเศร้าเหงาห่วงนะความทุกข์ ส่งผู้ตายถึงสุขสู่แดนสวรรค์สัน ส่วนมือนี้ก็คือกัน ลูกหลาน ได้ทำบุญไข่พ่อสุวรรณแม่นิ่มนวลผู้เป็นพ่อ พ่อเอ้ยแม่เอ้ยขอจงมารับรู้ไข่บุญอยู่ นอกทรงขา ว่าสาธุ สาธุสาธุเด้อ โอ้โอ้ โอ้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  พ่อสุวรรณแม่นิ่มนวลเอ้ย บ่วิญญาณเจ้าสิเนาอยู่เรือเรียนไหน ก็ให้จงมารับส่วนบุญกุศลนี้ มีข้าวหวานมาพร้อมของหวานข้าวที่ลูกจัดให้ทรง โอ้ยขอให้เจ้านั้นได้รับโอ้มาได้ส่วนบุญ ส่วนอาเมื่อนี้นั้นลูกหลานได้ตั้งใจมั่นทำบุญทรงเป็นกุศล ขอพ่อแม่จงมารับส่วนบุญกุศลนี้ ตายเป็นผีนี่ไกลนา ลูกหลานมา พระลา ทรง ขึ้นสวรรค์สันฟ้าไว้เด้อเจ้า รับส่วนบุญเด้อเนาะ โอ้ยนะ โอ้ยละนาม สาธุพ่อสุวรรณเอ้ยแม่นิ่มนวลผมก็ล่ำได้ซ้ำนี่แหละพ่อเอ้ยผมก็ไม่ค่อยได้ล่ำไปไหนก็ขอให้รับรู้ว่าผมเฉลิมพล มาลาคำได้มาส่งดวงวิญญาณมานี่ขอให้มีสุขมีสุขอ่ะ วันนี้ให้ลูกต่อเด้อ
ครับ